ของ มะม่วงบ้างฟ้าลั่น
ค่ะ มะม่วงฟ้าลั่นนะคะผลไม้ที่ดิฉันโปรดปรานมากที่สุดค่ะ
อ่ะเล่างั้นนะ
คุณผู้ชมคะทางด้านของสำนักพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกนะคะแล้วก็กรมการค้าภายในจังหวัดพิษณุโลกค่ะเขาก็มีการจับมือกับภาคเอกชนนะคะร่วมกันเชื่อมโยงการระบายมะม่วงฟ้าลั่นออกจากออกนอกแหล่งผลิตนะคะเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรให้ขายได้ราคาแล้วก็ผลผลิตเนี่ยไม่เสียหายค่ะ ที่สหกรณ์นิคมเนินมะปรางนะคะจำกัดตำบลไทรย้อยอำเภอเนินมะปรางนะคะจังหวัดพิษณุโลกทางด้านของนางอุบลรัตน์สินตระกูลนะคะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พาณิชย์แล้วก็กรมการค้าภายในจังหวัดพิษณุโลกค่ะได้ที่ได้ควบคุมการรับซื้อผลมะม่วงฟ้าลั่นนะคะของสมาชิกกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วงอำเภอเนินมะปรางทั้งหกกลุ่มแล้วก็เร่งขนย้ายมะม่วงพันธุ์ฟ้าลั่นเนี่ยเพื่อส่งขายให้กับบริษัทผู้รับซื้อนะคะหลังสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกเป็นตัวกลางประสานการซื้อขายค่ะเพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรให้ขายได้ราคาแล้วก็ขายผลผลิตได้ทันทีไม่เกิดความเสียหายนะคะโดยครั้งนี้เองได้เจรจากับผู้รับซื้อรายใหญ่ค่ะก็ตกลงรับซื้อมะม่วงพันธุ์ฟ้าลั่นเนี่ยจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบตันในราคากิโลกรัมละห้าบาทค่ะเพื่อส่งให้กับปั๊มน้ำมัน พี ที นำไปเป็นของฝากให้กับลูกค้าที่มาใช้บริการภายในปั๊มน้ำมันนะคะโดยจะมีการประสานการรับซื้อครั้งนี้มูลค่ามากกว่า หกแสน บาทนะคะซึ่งปลายเดือนนี้ก็คาดว่ามะม่วงพันธุ์ฟ้าลั่นเนี่ยจะหมดฤดูกาลลงแล้วค่ะ
โอ้ อ่ะเดี๋ยวผมอ่านข่าวให้ท่านผู้ชมฟังให้จบก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังนะครับโดยหลังจากนี้เองพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยร่วมกับกรมการค้าภายในก็บริหารจัดการสินค้าเกษตรอีกตัวหนึ่งนะในพื้นที่อย่างเช่นอำเภอเนินมะปรางวังทับไซอำเภอสากเหล็กเนี่ยจะเป็นรอยต่อที่ผลิตมะม่วงชั้นนำของประเทศในภาคเหนือผมกล้าการันตีอีกตัวหนึ่งก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง ซึ่งก็ทางด้านของพาณิชย์เองและกรมการค้าภายในเนี่ยก็จะช่วยบริหารในเรื่องของกำลังผลิตต่อจากนี้เนื่องจากว่าจังหวัดพิษณุโลกนะครับมีพื้นที่ผลิตน้ำดอกไม้สีทองมะม่วงเนี่ยอันดับหนึ่งของประเทศปลูกกว่า แปดหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเก้า ไร่มะม่วงน้ำดอกไม้สีทองร้อยละหกสิบอาถ้าตีไปร้อยละหกสิบนี่ก็ สี่หมื่น สี่หมื่นห้าหมื่น ไร่นะ
ค่ะ
อันนี้เยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ยการที่พาณิชย์เข้าไปกรมการค้าเข้าไปในตอนนี้เองเนื่องจากว่าผลผลิตที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะมากกว่าทุกๆปีการบริโภคภายในประเทศเนี่ยต้องมีการเร่งกระจายหลังจากนี้ไปคุณจะไปเติมน้ำมัน พี ที ใช่ไหม
แล้วก็จะได้มะม่วงฟรีแน่นอน
นะขอขอน้ำผมขวดหนึ่งนะ
<laughs> เป็นการช่วยเกษตรกร
ถูกต้องถูกต้องครับหลังจากนี้เองนะครับลองนึกเมนูดูแต่ไม่นานนะครับเดี๋ยวรีบไปอุดหนุนกันเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดฤดูกาลแล้วนะครับกับมะม่วงฟ้าลั่นรับประทานอร่อยรับประทานดีนะครับ
ค่ะ